<laughs>
ที่มาที่ไปของ I love your smile ครับ
ก็ เพลงนี้เนี่ยต้องเล่าก่อนเลยว่าเป็นเพลงที่ผมเคยแต่งไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่ามันไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะฮะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ออกจะเป็นทางฮิปฮอป
อืม
ซะเยอะนะฮะแล้วก็
อืม
ทีนี้พอมีโอกาสได้เข้ามาในเดอะสตาร์แล้วก็ได้ทำอัลบั้มเนี่ย
ครับ
ก็เลยอยากเก็บชื่อเพลงนี้ไว้ว่าผมชอบชื่อเพลงนี้มากๆนะฮะก็เลยรบกวนพี่ๆโปรดิวเซอร์เขาให้พี่เขาแต่งขึ้นมาใหม่เลยนะฮะแต่ว่าคือแต่งแบบไม่เกี่ยวกับเวอร์ชันที่แล้วเลยนะฮะแต่ว่าแค่
อืม
แต่งบนชื่อเพลงนี้คืออยากได้ชื่อเพลงนี้ไว้ในอัลบั้ม
หมายถึงชื่อเพลงก็คือ I love your smile เหมือนเดิมแต่ว่า
ใช่เหมือนเดิม
เนื้อร้องก็คือแต่งขึ้นมาใหม่หมดเลย
ใช่ครับเนื้อร้องแล้วก็เนื้อหาเนี่ยคือแต่งขึ้นใหม่หมดเลยครับ
ทำไมมันถึงชอบ I love your smile จนถึงต้องเก็บไว้ขนาดนี้ครับ
มันเป็นความเหมือนเราเป็นความประทับใจของเรากับชื่อเพลงนี้เพราะว่า
อือฮึ
แรกเลยที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ ผมมีโอกาสได้คือเดินเดินอยู่ฮะแล้วก็มีคนคนหนึ่งยิ้มให้ผมแล้วผมก็แค่รู้สึกว่า
อืม
คือเขาก็ไม่ได้รู้จักเรา
อือฮึ
เราก็ไม่รู้จักเขาแต่ว่าเขาเลือกที่จะยิ้มให้เราเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความหมายมากๆนะฮะกับการที่เราจะให้กำลังใจใครสักคนคือถึงแม้เราจะไม่ได้เราคง จะไม่ได้รู้จักกันแต่ว่าแค่รอยยิ้มจากคนแปลกหน้าที่เขารู้สึกดีแล้วเขายิ้มให้เราเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราได้เหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
แล้วถ้ามันเป็นรอยยิ้มจากคนหน้าแปลกเหมือนพี่ล่ะ
อ้าวโห อันนั้นก็ต้องบวกความตื่นเต้นเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับกับความน่าแปลก
<laughs> แล้วก็ความกลัว
นิดไม่เลยครับเขาเรียกว่าคนหน้าแปลกเนี่ยดีครับเพราะว่าจะได้มีเอกลักษณ์ให้คนจดจำใช่ครับ
จะ จำง่ายจำง่าย <laughs> น่าตีจริงเลย ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
feedback แหละครับต้องบอกว่าคือดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆจริงๆนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆคือผม
อืม
ทำเพลงนี้ออกมาก็คือแบบ เราก็ทำเต็มที่เนาะแล้วก็
ครับ
คิดว่า คนน่าจะยิ้มไปฟังไปนะฮะแล้วก็เราก็ไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่สนับสนุนเพลงนี้แล้วก็รักเพลงนี้ครับผม
ครับผมแล้วแกงส้มมีส่วนร่วมกับเพลง I Love Your Smile ไงบ้างอะครับ
อย่างแรกเลยนะฮะก็เป็นเรื่องการแต่งแรปนะฮะเพราะว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยทุกๆเพลงเลยเนี่ยพี่ๆเขาก็พยายามเปิดโอกาสให้ผมเต็มที่แล้วก็
ครับ
ถ้ามีเพลงไหนที่มีท่อนแรปเนี่ยเขาก็พยายามให้ผมแต่งเองเพราะว่ามันค่อนข้างจะได้มาซึ่งความเป็นตัวตนนะฮะถ้าเราแต่งแรปเองครับ
อ่า เอางั้นก็แปลว่าแรปใน I Love Your Smile นี่คือแกงส้มแต่งเอง
ใช่ครับผม
นานไหมใช้เวลานานปะ
ไม่นานครับประมาณตอนแต่งแรปเพลงนี้อยู่ที่ประมาณ40 นาทีชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้น
อืม
คือเราก็พยายามมันจะยากตรงที่ว่า ผมอยากให้มันมีคำที่มันค่อนข้างจะดิบๆลงไป ใน ท่อนแรปนี้เพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะหวานใช่ไหมฮะก็
อืม
เหมือนอยากจะให้มีความเท่ขึ้นมาความดิบขึ้นมาดึงความหวานไว้นิดนึงฮะ
ครับผมบรรยากาศในห้องอัด I Love Your Smile เป็นไงบ้าง
โอ้สนุกสนานครับเพราะว่าเพลงมันน่ารักนะฮะแล้วก็เราก็เคลิ้มไปนะครับร้องไปเคลิ้มไปนะฮะ
ยิ้มไปร้องไปก็ยิ้มไป
ใช่ร้องไปยิ้มไปฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ เราก็คิด ad-lib อะไรเงี้ยให้มันแต่ว่าเพลงนี้สังเกตว่าจะไม่ได้มี ad-lib เยอะแยะมากมายนะฮะคือ
อืม
อยากให้เป็นเพลงที่ฟังสบายๆมากกว่า
ครับแต่มีจังหวะนะคือก็คือโยกได้เต้นได้
ใช่ครับใช่ครับเพลงนี้ก็ เป็นเพลงมีจังหวะออกแนวเขาเรียกว่าโอ s คูลนิดนึงนะครับแบบเก่าๆนิดนึงก็ให้ทุกคนได้โยกได้สบายๆฮะไม่ได้แบบถึงขั้นเต้นโอ้โห
อืม
dance ขนาดนั้น
แต่จะมีท่าเต้นประจำเพลงนะ
มีครับมีครับมีแน่นอนครับ
ไอ แอบซ้อมตามแล้วด้วย
ยังไงอย่าลืมไปซ้อมกันมาเดี๋ยว MV ออกฮะก็จะได้ดูท่าเต้นแบบเต็มๆนะฮะก็จะได้ไปฝึกเต้นกันนะฮะ
เนี่ยพี่นั่งคุยอยู่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้พี่อยู่ใต้คางตลอดเลย
โอ้โห อันนั้นเก๊กหล่อฮะของ I Love Smile ต้องลากด้วย
ต้องลากด้วยใช่ไหม
ต้องลากเป็นรูปยิ้มด้วย
ได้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 
ฮะ
MV ล่ะเพราะว่าหลายคนถามถึง MV เยอะมากเมื่อไหร่จะได้ดู
อ๋อ MV นะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับก็15มกราคมนี้ได้ดูกันอย่างแน่นอน
อีกไม่กี่วันแล้วนี่
ใช่อีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
วันอังคาร
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่วันอังคาร
ช่วงนี้ลืมวันลืมคืนนิดนึงครับ
<laughs> ก็นางเอก MV เหมือนที่เราเห็นกันก็คือ
ใช่ครับ
น้องสมาย
ถูกต้องครับไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนไปเลยไม่ใช่คนอื่นไกล
แล้ว แล้วทำไมต้องเป็นสมายอะครับ Kangsom
แรกเลยตอนที่ผมบอกว่าผมแต่งเพลงนี้ใช่ไหมครับ I Love You Smile คือเวอร์ชันที่แล้วแล้วก็คือเคยคุยเล่นๆกับน้องสมายว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าได้มีเพลงนี้อัลบั้มเนี่ยก็จะให้น้องเป็นนางเอกอะไรเงี้ยฮะใช่แล้วพอถึงเวลามันก็ผมก็ได้มีเพลงนี้ชื่อเพลงนี้อัลบั้มจริงๆก็เลยแบบเฮ้ยนี่แหละก็น้องสมายแหละมาเป็นนางเอกดีที่สุดแล้วฮะ
อือฮึ อืม แล้วบรรยากาศในการถ่าย MV กับน้องสมายนี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสนุกสนานมากฮะเพราะว่าเป็นกันเองไงครับเรานะรู้จักสนิทกันมาตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์แล้วพอมาทำงานด้วยกันเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าทำงานง่ายสบายๆอยู่แล้วฮะ
แล้วมันต้องมีเต้นด้วยนะ
ใช่ครับเต็มที่มากน้องสมัยเต็มที่มาก
แล้วเห็นน้องสมายแต่งตัวแบบว่าโอ้โห
น่าแต่งตัวเซ็กซี่
แต่แรกคิดว่าสต็อป
นี่เขาไม่ยอมกันอยู่แล้วครับสองคนนี้
เออแต่สต็อปจะแน่นกว่านิดนึง
ใช่ฮะอันนี้น้องก็ยังแบบว่าเหมือนคือ MV นี้น้องก็จะดูโตขึ้นมานิดนึงฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วการเต้นของน้องนี่เป็นไงบ้าง
โอ้โหน้องเต้นเก่งครับคือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นน้องสมายเต้นเหมือนกันแล้วก็
อืม
พอวันมาซ้อมเต้นเนี่ยแป๊บเดียวน้องจำท่าได้หมดเลยแล้วก็
ครับ
น้องแบบเก่งมากคือแบบ คือนั่นแหละครับเป็นความสามารถพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่นะฮะก็น้องก็ได้เอาออกมาใช้แล้วนะฮะแต่ว่าจะอยากรู้ว่าน้องเต้นเก่งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูใน
อืม
MV แล้วกัน
ต้องรอดู MV
ถูกต้องครับ
วันที่15ที่จะถึงนี้
ใช่ครับ
ไปถ่ายกันที่ไหนครับแกง
มีหลายที่มากครับมีถ่ายที่อาร์ตแกลเลอรี่นะฮะแล้วก็มีถ่ายที่ตลาดรถไฟด้วยครับ
อืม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 
ใช่ครับ
ซึ่งตลาดรถไฟเหมือนเรารู้ว่าฝุ่นเยอะมาก
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงครับ
<laughs> แต่ก็ผ่านไปด้วยดี
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูที่15ว่าจะเป็นไงนะครับผม
ครับผม
ทีนี้มีเขาฝากถามกันมาว่า
จ้า
ความพิเศษนอกจากที่แกงส้มจะแต่งท่อนแรปแล้ว แล้วก็ MV พิเศษที่ได้น้องสมายมาร่วมเล่นแล้ว มันมีความพิเศษอะไรในเพลงนี้อีก
เพลงนี้แหละครับ ก็เนื้อจริงๆมันเป็นผมว่าเป็นเรื่องของเนื้อหามากกว่าเพราะว่า
อือฮึ
เพลง I Love You Smile เนี่ยสังเกตคือตอนที่ผมฟัง demo ครั้งแรกนะครับที่พี่เขาแต่งมาคือ
ครับ
มันไม่มีคำว่าขอบคุณในเพลงแต่ว่าผมรู้สึกขอบคุณยังไงก็ไม่รู้ฮะคือเวลาฟังเพลงนี้คือ
อ่า
มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเราเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วมันจบแต่มันกลายว่าพอเราเห็นรอยยิ้มของเขาเรารู้สึกว่าขอบคุณที่เลือกที่จะยิ้มให้เราขอบคุณที่เลือกที่จะให้กำลังใจเราด้วยรอยยิ้มอะไรเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมก็ทำงานบางทีก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ว่า
อืม
คือพอหันกลับไปมองทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมที่ยิ้มให้กับผมเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบ มีกำลังใจในการทำเพลงทำงานต่อไปเนาะก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกัน
เอา แล้วรอยยิ้มจากใครที่ทำให้แกงส้มมีกำลังใจมากที่สุด
โอ้โหก็ต้องเป็นแฟนคลับนี่แหละครับคือ ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือว่าแบบคือเขาก็รู้ว่าแบบ ผมก็มีเหนื่อยบ้างมีท้อบ้างมีล้าบ้างแต่แบบเขาให้กำลังใจเสมอแล้วเขาก็ยิ้มตอบกลับมาเสมอเลยครับ
ครับผมก็ยิ้มให้กันไปยิ้มให้กันมา
ใช่ครับผม
ส่งกำลังใจตอบกลับไปกลับมา
ใช่ครับ
เขาถามมาอีกว่าแล้วเพลงต่อไปจะมีแบบว่าเศร้าๆเจ็บๆให้ฟังบ้างไหม
โอ้โหในอัลบั้มนี่มีแน่นอนครับรับรอง คือปล่อยมาเนี่ยอาจจะมีแบบโอ้โหเพลงมีแต่เพลงสมหวังนะครับน่ารักแต่รับรองว่าในอัลบั้มตอนที่อัลบั้มวางแล้วเนี่ยในอัลบั้มมีแน่นอนครับเพลงเศร้าแบบโอ้โหซึ้งเศร้าเลยฮะยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วกันเพราะว่า
อืม
อยากฟังก็ต้องรออัลบั้มเต็มออกนี่
<laughs> กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับแกง
อัลบั้มเลยครับ
ครับ
ตอนนี้อัลบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอวัน้ที่จะวางแผงเท่านั้นเองครับผม
โอ ประมาณ
วันที่31มกราคมครับอัลบั้มแกงส้ม 24/7 จะ
วันเกิดพี่
วางแผง จริงเหรอ
จริง
โอ้ย
<laughs> จะบอกว่าส่งแผ่นมาเป็นของขวัญ
ของขวัญวันเกิด
Happy Birthday ด้วย
ได้เลยได้เลยครับ
<laughs> ลายเซ็นด้วยนะ
ได้เลยครับ
รอนะ
ได้ครับ
คุยกับทีมงานแล้วก็เอาที่อยู่ส่งมาด้วย
ได้ครับเดี๋ยวผมคุยกับทีมงานให้
ถ้าไม่ได้จะไม่มีเพลง on air ในคลื่น
โอ้โหใจร้ายมากเลย
<laughs> ดูใจร้ายไหม <laughs> รอเดี๋ยวรอแผ่นเต็มวันที่31 นะครับผม
ได้ ได้ครับผม
วันพรุ่งนี้วันเด็กแห่งชาติ
จ้ะ
กิจกรรมที่น้องแกงจะมีให้กับน้องๆนี่มีอะไรบ้าง
คือจริงๆมีตั้งแต่ก่อนวันเด็กนะฮะคือในวันเด็กเนี่ยผมมีงานติดงานก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาก่อนวันเด็กนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมที่พาน้องๆนี่ครับที่เขาด้อยโอกาสเนี่ยไปเล่นของเล่นไปเล่นเครื่องเล่นกันที่สวนสยามนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบโอ้โหมีความสุขมากนะฮะคือหนึ่งเราได้ย้อนวัยเด็กสองเราได้เห็นเด็กๆแบบเฮ้ยเขามีความสุขเนาะเขาอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆเดอะสตาร์ของเราเนี่ยก็เขามีความสุขแล้วแล้วก็ยังได้เล่นเครื่องเล่นร่วมกันอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆฮะ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ อ่าฮะ ก็ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆแล้วก็ชื่นใจ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวอ่านข้อความที่เขาฝากกันมาว่าเยอะมากเลย
จ้ะ
ฝากถามแกงส้มนะคะถ่าย MV สนุกไหมรอติดตามนะคะแล้วก็ฝากบอกแกงส้มว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย
อ๋อขอบคุณครับก็
ฝากอ่ะฮะ
ครับก็เดี๋ยวคือ MV เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนถามถึงนะครับแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าได้ดูเนี่ยจะยิ่งถามถึงเข้าไปอีก
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ MV เพลงนี้น่ารักจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวคืออยากบอกไว้เลยว่าห้ามพลาดกับ MV นี้จริงๆครับ
เดี๋ยวรอดู15นะ รอติดตามค่ะฝากถามน้องแกงว่าถ้าเต้นเพลงนี้ฝึกซ้อมนานไหมคะกว่าจะจำท่าได้แล้วก็ฝากให้รักษาสุขภาพด้วย
จ้า
ฝากถามว่าเหตุการณ์ไหนที่แกงนึกแล้วยิ้มได้ตลอด
อืม
ถามแกงว่าชอบรอยยิ้มของใครมากที่สุดแล้วคนคนนั้นคือใคร
อืม
พี่เองครับน้อง
<laughs>
<laughs> มีข่าวว่าคอนโดที่อยู่เฮี้ยนมาก
เออไปเอามาจากไหนอันนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแฟนคลับก็ถามมาพร้อมหรือยังคะที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
โอ้
ก็น่าจะพร้อมนะ
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับก็ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อยากถามพี่แกงว่าถ้าไม่ได้เป็นเดอะสตาร์เรียนจบแล้วจะไปทำอาชีพอะไร
อ๋อ
เวลาเหนื่อย มีวิธีคลายเครียดหรือว่าสร้างรอยยิ้มยังไงบ้าง
ครับ คือจริงๆความสุขของผมไม่ยากครับแค่
อ่าฮะ
ถ้าเหนื่อยถ้าเครียดหรือว่ารวมถึงที่เขาถามว่าถ้าไม่ได้เป็นเดอะสตาร์เรียนจบไปจะไปทำอะไรครับผมก็คงเวียนเวียนอยู่ในวงการทำเพลงนี่แหละครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนี่แหละครับ
อ่า ก็เป็นพระเอกนี่คุณพ่อก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ฝากบอกคุณพ่อหล่อมาก
อ๋อขอบคุณครับได้ครับ
<laughs> พี่แกงจะมีละครอะไรอีกไหมคะ
ละครเหรอครับตอนนี้ยังครับผม
อืม
ฮะ
อยากทราบว่าพี่แกงจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือยังโอเคเดี๋ยวนี้รอนะครับผม
ครับต้องรอ
แล้วก็มีคำถามเยอะมากเลยอ่ะน้องแกง
อืม
ไม่หวาดไม่ไหวก็
ฮะ
ถือว่าได้คุยกันก็ happy เนาะได้ติดตามว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างโดยเฉพาะเพลง I Love Your Smile คือพี่ฟังตอนแรกพี่ชอบนะคือฟังแล้วมันยิ้มอ่ะ
อืม
มันเป็นเพลงยิ้มแล้วที่สำคัญเราชอบ dance อยู่แล้วแล้วก็มันสามารถโยกตามไปได้ด้วย
ใช่ครับ
นอกจากเพลงนี้ในอัลบั้มมีทั้งหมดกี่เพลงครับ
มีทั้งหมด10เพลงครับผม10เพลง
มันจะมี24อะไรรักเธอ24 ชั่วโมงด้วยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับมีด้วยครับผม
แล้วก็มีเพลง
คนไหนโสดมีเต็มใจครับแล้วก็มีเพลงนี้ด้วยครับ I Love Your Smile
ก็คือจะมารวมอยู่ในอัลบั้ม
ใช่ครับผม
นี้ชื่ออัลบั้มอะไรอะครับ
แกงส้ม 24/7 ครับผม
24/7
ใช่ครับ
<laughs> มีอะไรอีกเนี่ยที่เขาฝากมา เดี๋ยวนะน้องแกงแป๊บนึงเพราะว่า
จ้ะ
ในหน้าเพจเขาฝากมาแบบเยอะมาก ดูไม่ทันอันนี้เล่นนักคอมทั้งมือถือเลย โอเคโอเค ไม่ถามอีกแล้วก็ได้ <laughs> ให้น้องแกงฝากถึงช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร
ได้เลยครับก็สำหรับคนที่อยากจะติดตามนะครับตารางงานนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ www.gmember.com นะครับแล้วก็
อืม
สำหรับ Twitter เนี่ยก็สามารถอัปเดตผลงานกันได้นะครับตาม Twitter ของ Gmember กันได้เลยนะฮะรวมไปถึงใครอยากมาพูดคุยทักทายนะครับก็
อืม
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ @kangsomms ครับผม
ไอจีล่ะไอจี
Instagram นะครับก็เสิร์ชหาได้เลยนะครับ KangsomKS ครับผม
ก็ตาม follow ได้แล้วก็ดูรูปดูกิจกรรมต่างๆที่แกงส้มได้ทำได้อัปเดตลง
ใช่ครับ
ฝากดาวน์โหลดเพลงนี้หน่อย
ครับก็MV ใกล้จะออกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปเอาดาวน์โหลดเพลงกันไปฟังก่อนนะครับเพลง I Love You Smile นะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1234444แล้วกดโทรออกครับผม
ดอกจัน 1234444
4444 แล้วกดโทรออก
จำง่ายมาก
ใช่ครับจำง่ายมากนะครับห้ามพลาดนะครับ
ครับผมดอกจัน1234444
ใช่ครับ
กดโทรออกแล้วก็ดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านไม่ได้นะ
ใช่ครับ โทรศัพท์บ้านไม่ได้ครับ
<laughs> ต้องมือถืออย่างเดียวนะ
ได้ครับ
ครับผมแล้วละครเวทีแล้วครับมีคุยบ้างป่ะ
ตอนนี้ยังครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นเน้นไปที่อัลบั้มอยู่ครับถ้าเป็นผลงานอื่นๆเนี่ยถ้ามีจะได้ทำช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้ามีข่าวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วกัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้มาแถวบุรีรัมย์บ้าง
อ๋อตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็อาจจะมีลุ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทอัลบั้มด้วยนะฮะก็ยังไงถ้ามีโอกาสได้ไปบุรีรัมย์นะครับก็จะรีบบอกทันทีเลย
ก็แจ้งมาได้เลยนะครับผม
จ้า
<laughs> เธออย่าจ้าสิ <laughs> เอาล่ะแล้วหลังจากโฟนอินเสร็จที่นี่แล้วมีที่ไหนต่ออีกไหมครับ
<laughs> ก็จริงๆก็ยังมีอีกนะครับอีกสัก 3-4 คลื่นนะครับทั่วประเทศวันนี้ก็โฟนอินกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะพูดคุยกับทุกๆคนเลย
ก็ติดตามฟังได้อย่าลืมนะ31มกราคม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของขวัญวันเกิด
ได้เลยครับเนี่ยผมกาดอกจันไว้แล้วว่าเดี๋ยวต้องส่งไว้ให้
<laughs> ดอกจันไม่ใช่ดอกไม้จันนะ
เอาไม่ใช่โถ
จะรอนะครับแกงส้มแล้วก็ขอให้อัลบั้ม
ครับผม
ชุดนี้ประสบความสำเร็จมียอดดาวน์โหลดมียอดขายแล้วก็มีงานอีเวนต์มีคอนเสิร์ตเยอะๆเลย
โอสาธุครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็มีงานให้เราติดตามแบบนี้ตลอดตลอดตลอดเรื่อยๆ
ได้เลยครับ
และที่สำคัญขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกับงานที่ทำ
ครับขอบคุณมากครับ
นะ ว่างๆก็แวะมาเจอกันแถวนี้
ได้ครับยินดีครับผม
แล้วก็ชวนพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์คนอื่นมาด้วย
ครับผมได้เลยครับยินดีครับ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องแกงมากนะครับ
จ้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ